Bangkok gossip กระซิบ
กูมาแล้วนะ <laughs> หลอนไหมครับคุณผู้ชมค่ะวันนี้พบกับมาวินนะคะและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบวันนี้ค่ะมาวินมาอยู่ที่ช่องสามมาลีนนท์ค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้ธี่หยดสามกำลังจะเข้าโรงภาพยนตร์แล้ว <laughs> มาเป็นกำลังใจให้พี่ยักษ์กับห้ายอในตระกูลพวกพวกเขาจะสามารถปราบผีได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นไม่รอช้าไปสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะ
สิ้นสุดการรอคอยธี่หยดสามวันแห่งการล่าการทวงคืนพี่ยักษ์กับน้องยี่พร้อมลุย
ธี่หยดเป็นภาคที่สามถ้าเกิดคนไม่ได้ดูภาคหนึ่งภาคสองมาดูภาคสามนี่รู้เรื่องไหมคะคุณแบะ
รู้เรื่องครับเพราะว่าภาคสามเราจะเล่าถึงจุดเริ่มต้นว่าทำไมผีชุดดำถึงได้เป็นผีที่มันอำมหิตเคียดแค้นขนาดนี้แล้วก็มาต่อเนื่องจากภาคสองมาเป็นภาคสาม
อ่า
กับเรื่องราวที่โอเคทุกอย่างสงบลงแล้วครอบครัวกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งจนกระทั่งคนนี้หายไป
อืม จริงเหรอแล้วที่หนูไปเลียท้องเค็มไหมลูก
มันเป็นซิลิโคน
อย่างนี้ก็เลียจมูกพี่ได้สิซิลิโคนทั้งแท่งเลย ภาคนี้เนี่ยเป็นชุมนุมผีเยอะมาก
จะบอกว่าเป็นผีป่าสัตว์ในตำนานแล้วก็โอ้โหโดนผีลากเข้าไปใต้น้ำอะไรอีก
มันมีผีเยอะแยะมากมายภาคนี้เราจะใช้อาวุธอะไรไปสู้กับมันดี
หมัดไฟหมัดไฟ
ไอ้
หมัดไฟเนี่ยแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่หมัดไฟที่มันเกิดเป็นอาคมหรืออะไรนะมันก็คือเรานี่แหละเอาจุดไฟใส่มือเพราะว่าอาวุธไม่มีแล้ว
แล้วมือไม่พองเหรอคุณ
จะเหลือเหรอครับผม
ภาคนี้จะไปสุดที่กี่พันล้านดีคะ
เอาพันล้านเลยไหม
เออใช่ไหม
เอาเอาไปไป
ไหนๆมันมาขนาดนี้แล้วว่าเราก็แสดงจัดเต็มด้วยคุณแบร์หุ่นดีมากถอดเสื้อทุกภาคเลยภาคไหนจะถอดกางเกงคะ
เออผมว่าอาจจะเป็นภาคต่อไป
อุ้ยเด็กอยู่ขอโทษค่ะน้องนีน่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเข้าไปดูธี่หยดเวลาผีออกมาเนี่ยเขาจะอุทานว่าอะไรดีคะ
โอ้ โอ้ โอ้
แค่เนี้ย <laughs> แล้วอย่างพี่มาวินเนี่ยจะไปสมัครเป็นผีในเรื่องนี้ได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
ไม่ได้สิพี่สวย
ก็ขอฝากธี่หยดสามไว้ด้วยนะครับรับรองว่าภาคนี้ความสนุกความหลอนกลับมาอย่างแน่นอนใครที่ชอบธี่หยดหนึ่งธี่หยดสองอย่าลืมไปดูธี่หยดสาม
Bangkok gossip กระซิบ Bangkok gossip กระซิบ
ธี่หยดสามพรุ่งนี้ล่ะเข้าโรงแล้วเบรกนี้ล่ะขอพาผีชุดดำล่ะมาการันตีความหลอน
ภาคนี้กลับมาคุณขู่อะไรพี่ยักษ์ไว้คะใน teaser พูดออกไปเลยค่ะ
บอกว่ากลับมาแล้วนะไอ้อยากกลับมาแล้วนะไอ้อยาก
เบามากเอาแบบในภาพยนตร์สาม สอง หนึ่ง
กูกลับมาแล้วนะไอ้ ยักษ์ห้ายอเขาอาจจะกลัวเราอยู่แล้วรังเกียจเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราอาจจะได้เห็นบางอย่างว่าเฮ้ยจริงๆผีชุดดำเขาก็ไม่ได้เป็นคนแบบเลี้ยหู้ตลอดเวลามันก็มีที่มาที่ไป
ไอ yeah อ่า ไอ้ แต่อยากถามนิดนึงผีชุดดำ
ค่ะ
ซักเสื้อผ้าบ้างไหมคะ
อันเนี้ยต้องถามคอสตูมนะคะว่าทำไมมันดูเหมือนจริง
เหมือนแบบโดนจองจำมาเป็นหมื่นหมื่นเป็นในนามผีชุดดำเราอยากจะได้รายได้สักเท่าไหร่ดีครับเมื่อกี้พี่ยักษ์เขาบอกว่าสักพันล้าน
อุ้ยพันล้านก็ได้นะคะพันล้านหนึ่งร้อยก็ได้
อ่ะ yeah <laughs> ขอ เยอะกว่าตระกูลยาสลายหนึ่ง
ใช่ใช่
ถ้าเกิดคนเข้าไปดูภาพยนตร์ แล้วเห็นผีอย่างคุณออกมา สีหน้าที่เขาดูปุ๊บเขาจะอุทานว่าไงดีครับ
สวยมาก
ชมผีอวยตัวเองสุดฤทธิ์
ใช่
แล้วภาคนี้ครับพี่ยักษ์เขามีหมัดไฟ คุณคิดว่าคุณจะโดนทะลวงไหมครับ
ก็ต้องมารอดูกันนะคะ ว่าจะได้ทะลวงจริงหรือเปล่า แล้วถ้าทะลวงจะทะลวงตรงไหน
ยังไม่หมดพรุ่งนี้มาเจอกับนักแสดงธี่หยดสามกันต่อ
Bangkok Gossip กระซิบ